หมึกกล้วยทอดน้ำปลาหอมหอมร่อยๆมาแล้วค่ะเพื่อนๆ ได้หมึกกล้วยสดๆส่งตรงมาจากชุมพรเก่าหมึกกล้วยที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วมาบั้งแบบนี้ค่ะหมึกกล้วยนี่ก็เป็นฝีมือแม่แอนตกมาเองกับมือเลยนะคะเพื่อนๆบังหมึกกล้วยเสร็จแล้วก็เตรียมไปนึ่งหมึกกันให้นึ่งบนน้ำเดือดนะคะแอนก็จะรองด้วยตะไคร้กับข่าก่อนตะไคร้กับข่าจะทำให้หมึกของเราเนื้อหอมมากๆวันนี้ก็จัดหมึกสดๆแบบเต็มซึ้งกันเลยใช้เวลานึ่งหมึกสิบนาทีหมึกสิขั้นน่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็มาเจียวกระเทียมกันค่ะให้เพื่อนๆเจียวในน้ำมันร้อนไฟกลางแล้วก็ใช้ตะหลิวคนเรื่อยๆเลยค่ะพอกระเทียมเริ่มเป็นสีเหลืองก็ให้ตักขึ้นทันทีเลยเพราะเดี๋ยวความร้อนก็จะทำให้เขากรอบเองค่ะแล้วก็จะใส่น้ำมันที่เหลือจากการเจียวกระเทียมมาทอดหมึกอีกครั้งทอดแค่พอหมึกเปลี่ยนสีนะคะเพื่อนๆพอหมึกเปลี่ยนสีออกเป็นสีน้ำตาลเหลืองสวยงามก็ตักขึ้นผักได้เลยการนึ่งหมึกก่อนเอาไปทอดจะทำให้น้ำมันไม่กระเด็นนะคะเพื่อนๆได้หมึกแล้วก็มาทำซอสน้ำปลาหอมๆร่อยๆกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆแอนเลือกใส่น้ำปลาแท้ของเมกะเชฟในการทำซอสน้ำปลานะคะแอนก็จะใส่น้ำปลาไปตอนกระทะร้อนๆเลยนะคะอือหือกลิ่นน้ำปลาหอมเตะจมูกสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆมันก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บลงไปก็เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยคนให้ละลายเข้ากันอันนี้ก็จะได้ซอสน้ำปลาแบบหอมๆรสชาติกลมๆแล้วค่ะได้ซอสแล้วก็มาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดกันดีกว่าวันนี้ก็จะตำแบบแซ่บๆใส่พริกเยอะๆเลยค่ะเพื่อนๆตำพริกกับกระเทียมก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บน้ำมะนาวก็ตามด้วยน้ำปลาแท้ของเมกะเชฟมีน้ำปลาแท้หอมๆร่อยๆรสชาติลงตัวแบบนี้มั่นใจได้เลยค่ะว่าทำเมนูในรับรองว่าอร่อยจังหู้ได้น้ำจิ้มซีฟู้ดรสจัดจ้านไปกินกับหมึกกล้วยทอดน้ำปลาแล้วค่ะมาจัดจานหมึกกล้วยทอดน้ำปลาของเรากันดีกว่าหมึกกล้วยวันนี้เนื้อเด้งเด้งสดๆเนื้อกรุบกรุบหวานหวานมากๆค่ะเพื่อนๆจัดจานหมึกเสร็จแล้วก็มาราดซอสน้ำปลาหอมๆร่อยๆของเรากันราดซอสน้ำปลาเสร็จแล้วก็โรยกระเทียมเจียวหอมๆของเราลงไปเมนูนี้หอมทางน้ำปลาหอมทางกระเทียมเจียวบอกเลยว่าร่อยสุดๆค่ะเพื่อนๆและยิ่งได้น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบแซ่บๆด้วยแล้วรับประกันความร่อยจังหู้เลยเป็นหวาแอนข้อชิมเพื่อการันตีความร่อยของเมนูนี้อือหือหมึกหวานหวานกรุบกรุบซอสน้ำปลาแบบหอมๆกลมๆหนุ่มกำลังดีสูตรนี้แอนแนะนำเลยค่ะแอนก็ซื้อน้ำปลาเมกะเชฟมาจากห้างโอเชียนชุมพรค่ะเพื่อนๆก็สามารถหาซื้อได้ในห้างสรรพสินค้าทั่วไปได้เลยและช่วงนี้เมกะเชฟก็มีแคมเปญลุ้นรับโชคครบรอบ
ที
ยี่สิบ ปีลุ้นรับรางวัลมากมายเพื่อนๆก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ในเพจเมกะเชฟไทยแลนด์ได้เลยนะคะ